สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาเรียนรู้การใช้เครื่องมือ Pivot Table กันนะคะ รายการบัญชีแยกประเภทที่เราจะนำมาตรวจสอบได้แก่ หนึ่ง บัญชีเงินสดในมือ สอง บัญชีเงินฝากธนาคารเพื่อนำส่งคลัง สาม บัญชีเงินฝากธนาคารรายบัญชีเพื่อนำส่งคลัง สี่ บัญชีเงินฝากธนาคาร เงินงบประมาณ ห้า บัญชีเงินฝากธนาคาร เงินนอกงบประมาณ หก บัญชีเงินฝากธนาคารรับจากคลัง เงินกู้ เจ็ด บัญชีใบสำคัญค้างจ่าย แปด บัญชีเจ้าหนี้การค้า หน่วยงานภาครัฐ เก้า บัญชีเจ้าหนี้การค้า บุคคลภายนอก วัตถุประสงค์ในการตรวจสอบโดยใช้ Pivot Table ได้แก่ เพื่อตรวจสอบการบันทึกข้อมูลจัดเก็บ การนำส่งหรือนำฝากเป็นรายได้แผ่นดินหรือเงินฝากคลัง การบันทึกการจ่ายเงินยืมและส่งใช้คืนเงินยืม โดยให้มีความถูกต้องและเป็นปัจจุบัน อันดับแรก ให้หน่วยงานเรียกรายงานงบทดลองหน่วยเบิกจ่าย โดยเข้า จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส และเลือกระบบรายงานหน่วยงานภาครัฐ เลือกระบบบัญชีแยกประเภท เลือกรายงานงบทดลอง และเลือกรายงานงบทดลองหน่วยเบิกจ่ายตามรูปภาพเลยค่ะ กรอกรหัสหน่วยงาน กรอกรหัสหน่วยเบิกจ่าย กรอกปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติ๊กเลือกรายเดือน กรอกงวด หนึ่ง ถึงงวด สิบหก และกดแสดงรายงานได้เลยค่ะ ในกรณีนี้ขอยกตัวอย่าง การจัดทำ Pivot Table ของบัญชีเงินสดในมือ เพียงหนึ่งตัวอย่างนะคะ โดยคลิกที่จำนวนเงินในช่องเดบิตหรือเครดิตก็ได้ หลังจากนั้นระบบจะเข้าสู่รายงานแสดงบรรทัดรายการ จี แอล เฉพาะเงินสดในมือ ให้หน่วยงานดำเนินการ Export ข้อมูลออกมาเป็นไฟล์ Excel โดยคลิกที่เครื่องหมาย Excel หลังจากที่ได้ไฟล์ Excel ออกมาแล้ว ให้หน่วยงานลบแถวที่ หนึ่งถึงห้า และลบแถวสุดท้ายที่เป็นจำนวนรวมออกค่ะ หลังจากนั้นแทรกคอลัมน์หลังคอลัมน์จำนวนเงินค่ะ ให้หน่วยงานใส่ชื่อในหัวคอลัมน์ใหม่ว่า เอ บี เอส และในบรรทัดของข้อมูลให้ใช้สูตร เอ บี เอส ตามรูป และเลือกช่องจำนวนเงิน หลังจากนั้นให้ลาก Copy สูตร เอ บี เอส ลงมาจนถึงข้อมูลบรรทัดสุดท้าย คลุมข้อมูลทั้งหมดและกดที่แท็บ Insert หรือ แทรก และกดเลือก Pivot Table ตามรูปค่ะ หลังจากนั้นกล่องเครื่องมือ Pivot Table จะโชว์ขึ้น ให้หน่วยงานกดโอเคได้เลยค่ะ หลังจากนั้นจะมีชีตงานใหม่เกิดขึ้น และมีเครื่องมือ Pivot Table ปรากฏด้านขวามือตามภาพค่ะ หลังจากนั้น ให้หน่วยงานลากหัวข้อ พี เค มาใส่ในกล่องคอลัมน์ค่ะ และลากหัวข้อ เอ บี เอส มาใส่ในกล่อง Row และลากหัวข้อจำนวนเงิน มาใส่ในกล่อง Value หลังจากนั้น ตาราง Pivot Table จะปรากฏขึ้น ให้หน่วยงานตรวจสอบยอดเงินในช่อง Grand Total หากยอดเงินเท่ากับศูนย์แสดงว่าข้อมูลถูกต้องตรงกัน แต่หากมีผลต่าง ให้หน่วยงานชี้แจงเพิ่มเติม หากมีข้อสงสัย ติดต่อกลุ่มงานระบบการคลังสำนักงานคลังจังหวัดชุมพรได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ